สวัสดีครับ ผมล้านดวงตาสุริยะเลิศนะครับ วันนี้ได้นำเขี้ยวพญานาคขององค์ดำแสนศิริจันทรานาคราชเป็นเขี้ยวนำฤกษ์นะครับ ของหลวงปู่น้อยธรรมทโรนะครับ นี่ครับลักษณะเขี้ยวนำฤกษ์จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยสดงดงามมากเลยนะครับ สีผิวจะเป็นประกายสีแบบลุ้งๆเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สะท้อนกับแสงไฟแล้วเหมือนผิวสีท่านจะเปลี่ยนสีเองได้นะครับ นี่ครับลักษณะเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใต้เขี้ยวนะครับ จะมีการยิงเลเซอร์คำว่าธรรมทโรนะครับ แล้วก็หมายเลข serial number พร้อมกับคำว่านำฤกษ์นะครับ เห็นไหมครับ มีคำว่านำฤกษ์อยู่นะครับ นี่ครับ ลักษณะสีผิวจะเป็นแบบนี้นะครับ จำนวนในการจัดสร้างเขี้ยวนำฤกษ์องค์นี้นะครับ ก็ประมาณ สองร้อย สองร้อย เขี้ยวนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านดวงตาสุริยะเลิศด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย